เอาเสือเพลงหยังล่ะฉันถามอยู่ว่าเสือเพลงหยัง
สวัสดีค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้อยู่ที่บ้านอิหลากำลังกินหมูกระทะ
เท็กซาเป็นบ่พี่น้อง
แชร์ค่ะพี่น้อง แชร์
check sound ก่อนพี่น้องเอ่ย
เอาเป็นเพลง
check sound ก่อนพี่น้องเอ่ยว่าสัน
มีเจ้าของบ่
ก่อนที่ check sound ก็ขายบัตรขายตั๋วค่ะพี่น้อง บัตรราคาเจ็ดร้อยบาท
อันเพลงอันนั้นน่ะเลือกเขาสะอายคิดอิ่มหรือว่าคะแม่พญา
จากวันที่เก้าฮอดวันที่ยี่สิบ สิบสองมื้อเหมาๆไปเลยเนาะค่ะ บัตรราคาเจ็ดร้อยบาท
ฝากแต่งงานด้วยค่ะเด้อพอพญานะฝากแต่ง
เลือก เลือกเอาสายคนถึงงามๆหลองมันบ่
ตอนนี้อยู่บรรยากาศนี่นะคะนี่
แม่ค่ะ
check sound ที่บ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ตอนนี้กินหมูกระทะไปนั่มพี่น้องค่ะ
แม่นพี่น้องช่วงนี้เฟซบอมหลายพี่น้องค่ะทั้งเพจทั้งเฟซบอม
แชร์ค่ะพี่น้องแชร์ค่ะแชร์ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
มาแล้วพี่น้องครับ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ไม่แบบอารมณ์ผมดี
หมอลำเปิดทำการ
มาแล้วมาแล้ว
สวย
แสดงครับ
โอ้ยเอากระเป๋าไว้พิษมองละละยางดู
ปะคะไม่
เดี๋ยวเด้อค่ะ
หมอลำเปิดทำการแสดงนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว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 จะติดหัวไผเพียงหันพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอืม
โย่
ขอถ้วยดูให้นะ
เกือบทีบเก่าๆกางเกงขาด
ถ้วยน้ำสีฟ้า
ปาด
เขาเศษแหบน้ำ
ตักน้ำให้หนูอยากซดน้ำ
ปุ๋ย หน้าบ่ปุยลุยของข้างทั่วให้โปรไฟล์บางบางเป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกันให้เอ่ยหัวใจน้องวัน
ไม่บ่สุกตัวนี้ บ่สุก พี่เลือด
ตัวโตต้องฉันบ่พอเว้ากะเว้าน้ออายคนผู้รอให้เห็นก็มัน
น้ำมาเติมหน่อย
ฟ้าเห็นฟ้าคักเห็นให้ความหักไก่ขาวกระดอเจ้าคำเลี้ยงงัวให้สวนเป็นหัว
บอกแล้วอย่ากินหมู บอกแล้ว
พอ
ย่านแท้ มันคือย่านแท้
บ่เป็นตายคือต่อ
มันเป็นจังไดมันเมื่อยบ่
บ่อยากหา
มันม่วนแก้มคือย่านแท้จ้า
อายลง
ดนตรีพายาน
ญาติอายอายคนสั่งมาลงสนแนมตาเป็นหองหักกันให้บ้านกะคง
มวนให้โอ้ย
บ่ถึงคงตรง
ลองคือให้เนาะ
ว่าน้องบ่สม
มาลองคือต้นฉบับแห้งแท้
เนาะ
ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยคือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็จึงเห็น
สูงดีเนาะ
บ่พอสิเป็น
สูงดีแม่
ดูหยัง
แฟนให้ได้
นี่แล้ว นั่งกินกาแฟยามเช้าเนาะ
ดอก หัวใจถูกหลอก
หาโต๊ะมาตั้ง
บ่ให้น้องออกสิหัก
หาโต๊ะมาตั้งไว้โต๊ะหนึ่งมุม
ผู้ใด
ป๊าด
หนึ่ง
ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาว
นี่ข้าวเฮาเฮาอยู่ในกลุ่มปิดนะครับ เอาเอาแค่นี้ครับผมบัตร
ก็นะ
พิเศษจริงๆ
บ่ให้
บัตรละสองแสนครับวันนี้
บ่ได้กินดอกลาไพร
วี ไอพี
วี ไอ พี บัตรละสองแสนครับ
บ่หากินได้
ซุปเปอร์วี ไอ พี
แต่พักกระเดาคมคม สวัสดีพี่น้อง
แอดมินมื้อนี้เป็นโควิดค่ะพี่น้องโอ๊ยเนาะ
ลองคือให้เนาะ โอ้ย
ขึ้น
สวัสดีเอฟซี
สวดสวด
ว่าบอก
ทุกคนด้วย
สว
พี่น้องขึ้น
นะคะ
ด
ว่าเนาะ
ขอเวลาก็ไล่
แอดมินเป็นภูมิแพ้
หรือ
ขณะนี้อยู่
พี่น้องมัน
ว่า
ใน
บ่ติดกันเนาะค่ะ
ทักทายกันได้ค่ะ
ซูเปอร์วีไอ
ภูมิแพ้มันบ่
พี่น้อง
พีนะคะกลุ่มปิดซูเปอร์
สามารถที่จะไปติดผู้ใดได้พี่น้อง
วี ไอ พี ปกติมีแค่ วี ไอพีธรรมดา
แพ้ถูกฝนถูกลมถูกหมอกถูกหยังก็เป็นพี่น้อง คิดว่าพี่น้องเข้าใจแล้วนี่เว้าเว้าหมดมื้อมื้อนี้ มื้อวานก็เว้าหมดมื้อเนาะค่ะ
ญาติอายอายคนสั่งมาลงสนแม่นกาเป็นห่วงหักกันให้บ้านก็คงบ่พื้นโกงโกงว่าน้องบ่สม
โยกนำกัน
ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตอง
นี่ไงวันเกิดพี่น้อง
เป็นแฟนอายคงเหมาะสมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องอาจจะเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผไอดอก
ข้อยกินเด้อข้อย
บ่ว่าใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ป้าขีดป้าแล้วให้เป็นผู้สาวบ่นะ
มีแบบเปรี้ยวนำได้อาย
ก็ให้
ฮะ
บ่ได้
มีแบบเปรี้ยวนำได้น้ำจิ้ม
กินดอกลาบไก่พอหากินได้
ตัวนี้หวาน
แต่พักกระเดาคงคง น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเขาสาย น้องบ่สม
มันมันอยู่ไกลว่าซั่น
อายดอก
ป๊าด เสียงคือในแผ่นเนี่ย
เอาดังบ่มื้อนี้ มันดัง
มัน
หลา
บ่
บ่ดังแม่นบ่บ่หันมันบ่ดังแม่นบ่เพิ่นว่ามันบ่
บ่เป็นวง
มันกระแทกโพด
ดังบ่
ดังบ่บัดนี้
อ๋อ
ตำรวจทักมาว่าให้ลดเสียงแหน่
ขอบพระคุณนะคะ
มันกระแทก
ตำรวจทักมาว่าให้ลดเสียงแหน่เสียง
ขาย
โอ้
ดัง
บัตรขายตั๋วพี่น้องขายบัตรขาย
ย
ตำรวจทักมา
ตั๋ว
ให้ลดเสียงแหน่มันว่ามัน
ร้อยบาท
ตำรวจว่าให้ลดเสียงแน่
ดังโพด
อืมกลางทุ่งนาปานนี้
แล้วก็สิสั่งเลิก
บ้านไหนน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่ง
มีคนร้องเรียน
อายแรงโอ้จะเพลงได้แต่ทำ
มีคนร้องเรียนว่าดังเกินไป
พวกโดร้องเรียนแล้ว
ห้อง หันมากอายมือดินสาวตรังยังคอย สาวตรังยังคอย คอยวันที่กลับ วันคืนนั่งนับ ที่วันที่ลบมา จากวันเป็นเดือน
โอ้ยสุกแล้วบ่นี่
เลื่อนไป
บ่สุกก็กินแหละหิว
ปีกว่า อีกนานไม่นา
แม่น้อยคือสิอิ่มแล้วเนาะ
น
แม่น้อยกินก่อนหมู่อิ่มแล้ว
ที่จะ ที่อื่น
อิ่มแล้วก็นั่งอ่างลางอยู่โอ้ย
ขอบพระคุณนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ก็ใช่พวกนี้ เพลงอย่างนี้
ก่อนเขาจะไปเพลงเร็วเขาก็ฟังเพลงช้าก่อน
เพลงหยังอ่ะ
เพลงหยัง
ให้ลาเปิดรีบเหรอ
น้ำตาอีหลาหน่อยค่ะน้ำตาอีหลา
น้ำตาอีหลาน้อยอ๋อจ้าจ้า จำชื่อเพลงบ่ได้
สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยคนค่ะ
เกือบคีบ บ่
บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือกะใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนอยู่น้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือกะใจบ่ดี ให้แน่แต่ดีเอ
ขอบคุณสติกเกอร์ครับขอบคุณสติกเกอร์ครับ
ฟซี พอได้ลีได้ต้นมาขอ
สวัสดีทั้งหนึ่งพันหกสิบท่านนะครับเนาะ
บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างโต แม่น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสร้างต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพ
อันนั้นเพจด้วย
ง
YouTube น่ะ
นักร้องน้องใหม่
เพจเพจ
ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักหมูให้มันให้แก่น กับตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง
ด้วยใจอยู่
ลังเทือได้นั่ง
เอฟ ซี กับบ่
ไห้
นี่หยัง
ลังเทือได้นั่ง
เอฟ ซี มาเหม็นไม่ได้โพดอ่ะหนูโพด
เอามา
งาน
เสียใจ
ไว้ก่อน
ยกเลิกจ้า
ยามสิกินจะกิน
แล้วร้องไห้
มันจะบ่ได้
ยังเกาะ
อยู่หลังเว
เปลี่ยนใหม่
ยังเกาะ
โอ้แม่นหล่นๆ
ที
งานยกเลิกแล้วจ้าบ่รู้เตะพะนะ
ฟ้าช่างจะแจ้งเด็กน้อยตาดำสมัย
เอ้า
เพราะงั้น
สิบหกปี
ตีรถมาจากอุบลคือสิมาเบิ่งคือ
ขอโอกาสลุงป้าเอฟซีจบดรา
เงียบ
มามาไปงานน่ะบ่แม่แต่รู้
ม่าวันนี้
ไปจากสิริน
ตนหาย
คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
ธร
แม่หน่อยม่วนหลายรับแล้วพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งแม่หน่อยนอนฟังเพลงพี่น้องคะแม่หน่อยนอนฟังเพลง
นี่ค่ะพี่น้องคือไม่เนาะค่ะไม่
เออ
นอนฟังเพลงได้นี่โอ้ยเนาะอากาศเย็นดีหลายมื้อนี้ หรือตวนพี่น้องขับรถจากอุบลไปสิไปเบิ่งอีหล่า
บ่
อยู่บุรีรัมย์
สวัสดี เอฟ ซีจากร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
ไปฮอดคือเงียบมิดจีรีอยู่เพิ่นว่า
มานี่จ้า มาศรีสะเกษมาเบิ่งอยู่นี่
พี่ หลบมาศรีสะเกษเด้อพี่น้องเอ้ย
ญาติเอ้ย
โอ้
พระคุณ
ที่ท่าน
ที่ท่านกา
เพลงมันคล้ายๆกันเนาะ
รุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาอีหลีเลย
นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนะฮันเดอแฟนฮักหมูให้มันให้แก่น กับตักเป็นแฟนขอความเห็นใจ
โอ้ยกินนี่ก่อน
บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งนี่ให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเวทีใหญ่พ่อ ป้าช่างกันแกงเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี
โอ้หนาวเลยนะอยู่นี่เนาะเย็น
คงได้เห็นแสง
แสง
แสง
แสง แส
แส
ง
ง ตะเวนจ้า
พี่น้องค่ะจะเป็นขากหลาย ขอบคุณมาลัยออนไลน์
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากรัฐแม่ทางรัสเซียด้วยนะครับ
โย
ตอนนี้ประมาณสามแสนกว่านี่แหละพี่น้อง
เพลงอันนี้นะคะเพลงเร็วนะคะ
อ่า เพลงเร็วอ้าวพอกัน
อ้าวพี่น้องค่ะเดี๋ยวพอกันใน
อันเดียว ปานในนอ
เพลงเร็วนะคะ อยู่บ้านอีลานะคะมื้อนี้
ไอสิขอละไอสิแต่งค่ะพี่น้อง
สุดๆไปเลยค่ะซุปเปอร์
ขอบ
วี ไอพีมื้อนี้
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากทางอุกันดา
สิมา